โอ้ ไม่รู้ว่าช่างอะไรมาเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปถามดูนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ โอ้ สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ช่างมาเฮ็ดหยังเนาะครับเนี่ย
ปูกระเบื้องครับ
ปูกระเบื้องบ่
ครับ
เริ่มมาจากมื้อแล้วนี่ครับ
เพิ่นให้เข้ามามื้อนี้ครับ
มื้อนี้บ่
ครับ
เออ
เพิ่นว่าเดี๋ยวปูห้องน้ำก่อน กระเบื้องคือยังบ่ ยังสิตามมาทีหลังครับ มาหาระดับพื้นฐาน
มาสองคนบ่
ครับ ปูสองคนครับ
มาจากบ้านไหนนี่ครับ
พังขว้างเหนือครับ
พังขว้าง
ครับ
เริ่มโรงงานมื้อนี้เนาะ
ครับ
เที่ยวเอาบ่
เที่ยวครับ บ่ไกลปานใดครับ
ข้อยคือเคยเห็นหน้าเจ้า
เคยเห็นอยู่ครับ
เคยเห็นอยู่ได้ล่ะ
แต่ทางเข้ามาคือโหด
ฮะ
ทางเข้ามามันคือโหดแท้ ทางเข้ามา
อันนี้บ่ ปกติแล้ว ทางเขาใช้ไป ให้ไปสวนเขานะ ไปนาเขา มีแต่นาคนเบิดแท้นู่น
อันนี้มันทาง
เข้ามานี่ก็สวนยาง มีแต่สวนยางนะ แต่ทางนี้น่ะสิเป็นนานะ
ครับ
โอ้ คักเลย นาเขาคือจั่งกันบ้านนั้นพังขว้างอัน โซนทางเฮือนเขาอันนั้นนะ
ครับ
บ่อนเขาแข่งรถวิบากตะกี้น่ะนะ มันสิเป็นน้ำแบบนั้นล่ะ ฝนตกดำหน่อยนี่ดำนาได้เลยเขานะ ใครอยู่เที่ยวเอาก็บ่ไกลปานใดเนาะ
ครับ มาอยู่ครับ แถวนี้ก็ได้ มาประจำอยู่ ไม่ว่าเลย เคยเห็นที่วัดจันทร์เพ็ญอีกหลังนึงครับ อันนี้ก็เที่ยวมา 11 ปีแล้ว
<laughs> ตามสบาย
ครับ
นี่ก็คือช่างกระเบื้องนะครับ กำลังลงมือนะครับ จับระดับ หาพื้นที่พื้น พื้นมันสิสูงต่ำส่ำใดเนาะ นี่คือขั้นตอนแรกนะครับ ส่วนมากอะทีมช่างนี่ก็ต้องมาก็ต้องหาระดับไผระดับมันเนาะ
ครับ
ตามมาตรฐานของไผของมัน
ตามวงกบครับ วงกบ 2 เมตรนะ เวลาปูพื้นก็ให้มันประมาณ 2 เมตรนะครับ เอาเลย
จักมื้อครับแล้วครับ กะประมาณสองคน
ประมาณเดือน ส่วนมากของบ่ค่อยทันนะ มันต้องหาของ บางทีกระเบื้องมัน
ของสั่งเนาะ
ครับ มันของสั่ง ส่วนมากมันสิช้านำของ ถ้าของไปหลังใหม่ถ้านะครับ มันสิบ่ค่อยเฮ็ดต่อเนื่อง ส่วนมากมันสิถ้าของ ของบ่ทัน เอาเลย
ทางนี่ห้อยเว้าแล้วโหด ลึกเข้าไปแฮงเต็กแล้ว
ทาง
รถมันเที่ยวตลอดอะนะ ฝนตกมันเที่ยวตลอดครับ เป็นหลุมเป็นอะไรนะ มันรถสะไปเรื่อย
มันเป็นทางของชนเหรอครับเนี่ย
มันสิเลาะนี่ไป มันสิมีแต่เขามาออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาหมดเลยเด้ อันซุมบ่อยู่ไฮ่อยู่นาเขาก็ เวลาเขาขนของขนหยังนะ ขนมันขนหยังขน ว่าง่ายมีมาตลอดรถนะ ซ้ำเป็นหมู่บ้านล่ะ นี่ก็ทะลุไปบ้านนาเตางอยพู้น ฟากชนพู้นนะ มีฮอดสวนน้ำบ่ได้ทีนี้นะ คนมาเที่ยวมาหยัง
ไกลภูครับ ไกลภู เอาเลย
บรรยากาศดี
โอ้ ดีได้ ดีได้ ดี พวกคณะ พวกมุงหลังคานี่ตะกี้น่ะนะ เขาขึ้นไปมุงหลังคาเบิดมื้อเขาอยู่นะ เขาอยู่ได้เบิดมื้อ เพราะว่ามันมีลมมานะ
ลมมันโกรกนะ
แดดอยู่หักมีลมตลอดอะนะ ทีมช่างเอามา
เอาเลย เห็ดออกอยู่ครับ
ฮะ
เห็ดออกอยู่วะ
โอ้ แถวนี้ถิ่นเห็ดเลยแหละ ทางล่างแม่นเบิดเลยนี่ นี่ แถวทิวเขาแถวนี้ ฝั่ง ส่วนมากฝั่งทางนี้มันจะเป็นป่าจิกนะ คืออย่างทางบ้านนั้น ทางทะเล ทางอันหนองผือ ทางนี่นะ ทางหนองหอย หนองลาดหมู่นี่
เอาเลย ผมปีนภูมื้อนึง โอ้ ขาเขาจะมา
เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ดสารพัดเห็ด นี่ก็คือทีมอีกชุดหนึ่งนะครับ มันจะเป็นชุดๆ มาแบบนี้นะครับ นี่ก็คือชุดช่างกระเบื้องกำลังจับระดับหาพื้นที่ ช่างสีก็คือสิมาเก็บนำหลังเนาะแม่นเนาะ
ครับ น่าสิแล้วกระเบื้องครับ ไฟก็น่า ทยอยกันเข้ามานะครับ
ระดับสูงจากพื้นจากเส้นครับพื้นเดิมเนี่ย
ไม่เสาจะวงกบเลยครับ
ฮะ
วงกบเป็นหลัก
เอาวงกบเป็นหลักบ่
เพราะ บานประตูมันอยู่ที่2 เมตรนะ
อ๋อตัดจากขอบบนมา2 เมตร
เพราะว่าวัดจากนี้ลงมาพื้น
ให้มันเหลือ2 เมตร
2 เมตร 1 เซนนะ
อ๋อครับครับ
ลอยประมาณ 1 เซนนะครับ ประมาณ
เอาขอบบานเป็นหลักเนาะ
บานเป็นหลัก
อ๋อครับ
บานเขาถ่ายระดับไปแล้ว
ครับ นี่ก็คืออัปเดตล่าสุดนะครับ งานบ้านใหญ่นะครับ ช่างกระเบื้องก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ กำลังหาพื้นที่จับระดับนะครับ จะเอาขอบบานวงกบประตูเป็นหลักนะครับ2 เมตร 1 เซน วัดจากด้านบนลงมาของบานประตูนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะจับระดับแล้วจะค่อนข้างที่จะหาระดับได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่คือมาตรฐานของทีมงานช่างบ้านใหญ่นะครับ ของบริษัท อภิญญานะครับ ถ้าสนใจก็แท็กเข้าไปเลยนะครับ มีเพจนะครับ บริษัทนี้มีเพจนะครับ จะสร้างบ้านหรือจะ เนาะสร้างเนาะ มีเพจมีครบ เข้าไปดูนะครับด้าน ในช่องเพจของเขาจะมีอะไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ